สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็เป็น วิดีโอแนะนำการ เฉลยโจทย์นะครับ สำหรับเว็บที่ นักเรียนรู้อยู่แล้วก็คือ Krupol553.wordpress.com นะครับจะอยู่ในส่วนของ กิจกรรมการเรียนรู้ชีววิทยา1นะครับซึ่งถ้าเกิดเลื่อนลงไปก็คือ ตัวอย่างการ เฉลยโจทย์ตามแนวทางที่ครูกำหนดให้ไว้นะครับ มาดูตัวอย่างโจทย์ที่ให้ไว้นะครับ โจทย์บอกว่ามีคำกล่าวว่าผู้หญิงต้องการธาตุเหล็กมากกว่าผู้ชาย ข้อความนี้จริงหรือไม่ และก็มีช้อยให้4ตัวเลือก 1 2 3 และก็ 4ขั้นตอนในการทำเฉลยนะครับซึ่งถ้าเกิดหนังสือทั่วๆไปก็จะบอกว่าตอบข้อนี้ถูกเพราะอะไร แต่ทีนี้เรามาเปลี่ยนสไตล์การ เฉลยโจทย์ใหม่นะครับเริ่มต้นเฉลยจากโจทย์ให้นักเรียนดูก่อนว่ามีคำสำคัญอะไรบ้าง ถ้าเกิดเราอ่านจากโจทย์แล้วจะพบว่าคำสำคัญก็คือธาตุเหล็ก นะครับแล้วก็ผู้หญิงกับผู้ชาย ทีนี้ตัวต่อไปคือแนวคิด แนวคิดก็คือได้มาจากคำสำคัญ ซึ่งแนวคิดที่สำคัญ ในข้อนี้ก็คือธาตุเหล็กเพราะว่าเป็นแร่ธาตุ อย่างหนึ่งที่ร่างกายมีความต้องการ แล้วก็ธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบของ เม็ดเลือดแดงนะครับซึ่งในความคิดหลักตรงนี้นักเรียนก็ต้อง สรุป มาจากการที่นักเรียนศึกษาค้นคว้า อาจจะจากหนังสือหรือจากอินเทอร์เน็ตก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ เมื่อเราสรุปแนวคิดออกมาแล้ว แนวคิดจะต้องสามารถตอบโจทย์ได้เป็นข้อนี้จะบอกว่า ธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบ ของเม็ดเลือดแดง แล้วก็ เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่มีประจำเดือน หลังจากนั้นเมื่อวิเคราะห์แนวคิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปก็คือมาวิเคราะห์โจทย์ ก็คือจากแนวคิดสรุปได้ว่าธาตุเหล็กเป็นแร่ธาตุที่เป็นส่วน ประกอบสำคัญของเม็ดเลือดแดง ดังนั้นผู้หญิงจะมีการเสียเลือดในรูปของประจำเดือน จากโจทย์ถามว่าผู้หญิงต้องการธาตุเหล็กมากกว่าผู้ชายข้อความนี้จริงหรือไม่ สรุปดังนั้น จึงตอบข้อ1เป็นจริงเพราะผู้หญิงมีการ เสียเลือดในรูปของประจำเดือนอยู่เสมอ แล้วก็ให้ระบุที่มาให้ชัดเจนว่าเอามาจากหรือที่ไหน นะครับ สรุปว่าในการเฉลย 1. ต้องมีคำสำคัญ 2. มีแนวคิดจากคำสำคัญ 3. มีวิเคราะห์โจทย์ ว่า สรุป จากแนวคิด และสุดท้ายคือดังนั้นตอบ ข้ออะไร และที่มา ชัดเจน นะครับ นี่คือวิธีการ เฉลยโจทย์แนวใหม่นะครับ ที่ เราตกลงไว้แล้วก็ทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งหรือนักเรียนจะดูจากเอกสารประกอบก็ได้นะครับ